สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร สุวรรณเทวคุปต์ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สองแปดเก้า ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมานำเสนอเรื่องเซลล์ประสาทค่ะ โครงสร้างของเซลล์ประสาทนะคะ ประกอบด้วย cell body cell body ประกอบด้วยนิวเคลียสขนาดใหญ่ ซึ่งเห็นนิวคลีโอลัสชัดเจน และไซโทพลาซึม ซึ่งเรียกว่านิวโรพลาซึม อยู่รอบๆนิวเคลียส ซึ่งเมื่อย้อมด้วยสีพิเศษจะเห็นกลุ่มของ อาร์ อี อาร์ เรียกว่า Nissl body นอกจากนี้ยังประกอบด้วยออร์แกเนลอื่น ๆ ได้แก่ ไมโตคอนเดรีย และกอลจิคอมเพล็กซ์จำนวนมาก cell body มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สี่ถึงยี่สิบห้า ไมโครเมตรค่ะ Cell process ประกอบด้วยเดนไดรต์แตกแขนงย่อยๆ ลักษณะเหมือนกิ่งไม้ ทำหน้าที่รับส่งรับสัญญาณประสาทนะคะ ส่วนแอกซอนจะทำหน้าที่ส่งสัญญาณประสาท มีเยื่อหุ้มเรียกว่า แอกโซเลมมาค่ะ ชนิดของเซลล์ประสาทนะคะ ถ้าแบ่งตามจำนวนของ process สามารถแบ่งออกเป็น สาม ชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง Unipolar Neuron คือเซลล์ที่มีแขนงยื่นออกมาจากตัวเซลล์เพียงหนึ่งแขนงค่ะ สอง Bipolar Neuron คือเซลล์ที่มีแขนงยื่นออกมาจากตัวเซลล์สองแขนง และ สาม Multipolar Neuron คือเซลล์ที่มีแขนงยื่นออกมาจากตัวเซลล์มากกว่าสองแขนงค่ะ แบ่งตามหน้าที่ สามารถแบ่งได้เป็น สาม อย่างได้เหมือนกับการที่แบ่งตาม process เลยนะคะ หนึ่ง Sensory Neuron หรือ Afferent Neuron คือเซลล์ประสาทรับความรู้สึก ทำหน้าที่รับความรู้สึกค่ะ สอง Motor Neuron หรือ Efferent Neuron คือเซลล์ประสาทสั่งการ ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อลายในร่างกาย และ สาม Interneuron คือเซลล์ประสาทประสานงานค่ะ การไซแนปนะคะ การไซแนปหรือจุดประสานประสาท คือบริเวณที่มีการส่งผ่านกระแสประสาทจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่ง แบ่งเป็น สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง Axodendritic synapse เป็นการไซแนปกันระหว่างแอกซอนและเดนไดรต์ สอง Axosomatic synapse เป็นการไซแนปกันระหว่างแอกซอนและ cell body ค่ะ สาม Axoaxonic synapse เป็นการไซแนปกันระหว่างแอกซอนและแอกซอนค่ะ และ สี่ Dendrodendritic synapse เป็นการไซแนปกันระหว่างเดนไดรต์และเดนไดรต์ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ